เก็บตัวหนูก็จะแบบพยายามทำพยายามตัดเย็บชุดออกมาให้ดีที่สุด
เหลืออีก3 เดือนในการเก็บตัวแปลว่า หมายถึงว่าเหลืออีก3 เดือนในการเตรียมตัวใช่ไหมคะ
3 เดือนเก็บเตรียม ก็3 เดือนก็เวลาเตรียมตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดือนเมษาก็จะเก็บตัว
อ๋อเตรียมตัว 3 เดือนเมษาเก็บตัวโอเค
ใช่ค่ะ
ขอภาษาปากีสถานค่ะ
अस्सलाम वालेकुम, आप सब लोग यहाँ पे हैं और ये शॉप का नाम हैครัวมาลัย
เครื่องอะไร
ครัวมาลัยयेมาลัยका किचन है और मैं यहाँ पे क्रेप
พี่ขอหนึ่งคำศัพท์ได้ไหมของปากีสถานอะ
อะไรดีคะ
อ่า ทุกพื้นที่ พูดได้ <laughs> ใช่ใช่ใช่สามารถแปล
ทุกพื้นที่มีแต่เกรนใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูต้องคิดคำก่อน
<laughs> เอาเป็นคำศัพท์ก็ได้
คำศัพท์
อะเอาอย่างอะไรดีเอาอย่างอะไรน้ำพริกภาษาปากีสถานมีปะคำเนี้ยคำว่าน้ำพริกภาษาปากีสถานมีไหม
อะไรนะคะ น้ำพริก
น้ำพริกก็น้ำพริก
น้ำพริกเนี่ยค่ะน้ำพริกน้ำพริก ซาลัน
<laughs> น้องน้องจ่ายตังค์ให้หนูขอบคุณค่ะ
ซาลันก็จะเป็นแกง อุ้ยขอบคุณค่ะกำนึงนะเจ้าลูก